สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ หมอพรทิพย์พูดแล้ว หลังแม่ยื่นถอดได้ใจคนไทยไปเต็มๆ หมอพรทิพย์พูดแล้วหลังคุณแม่ภนิดา ยื่นกมธ.ถอดถอนจากคดีแตงโม จากกรณีที่วันที่ 28 มีนาคม 65 เวลา 14 นาฬิกานางภนิดาคุณแม่ของแตงโม พร้อมกับทนายเดชา เดินทางไปยังรัฐสภาเพื่อยื่นหนังสือถึงนายสมชายแสวงการ ประธานกรรมาธิการ ในการถอดถอนคดีของแตงโมออกจากกมธ.และขอให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภคของวุฒิสภา หยุดแทรกแซงการทำงานของตำรวจทันที และนอกจากนี้จะยื่นถอดเต๊ะสัตวัฒน์เศรษฐกร และหมอพรทิพย์จากผู้สังเกตการณ์อีกด้วย แม้ว่าก่อนหน้านี้การประสานเชิญหมอพรทิพย์เข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีจะเป็นความต้องการของคุณแม่เอง โดยให้เหตุผลว่ามีความเชื่อมั่นในหมอพรทิพย์ก็ตาม และล่าสุดเพจ MGR Infographic ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่า ถ้าคิดว่าเป็นการก้าวก่ายต้องคิดใหม่ดีๆ ไม่อยากให้แม่มายื่นหนังสือถอดถอนอย่างเดียว อยากให้เข้ามาคุยกันดีๆ แค่มายื่นหนังสือ แค่เป็นการทำข่าวไม่มีประโยชน์ ซึ่งต่อให้ถอนก็ไม่ถอย ต่อให้ถอนเรื่องไปแล้ว ถ้าจุดไหนมีการตรวจสอบ เพราะรู้สึกว่าแม่ไม่ได้เดินเรื่องด้วยตัวเอง แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภา และอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กล่าว ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ